โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BELL.STREAM LIKE TV นะครับ ก็นะครับนานๆทีเราจะลงคลิปนะครับผม แล้วก็นะครับในวันนี้นะครับก็มีสาระอีกแล้วนะครับ ก็คือนะครับผมก็ไปเจอหลายๆคนนะครับ เข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันจะขึ้นว่าเร็วๆนี้ใช่ไหม ผมก็เห็นหลายๆคนและทำแล้วนะครับ ผมลองไปทำตามวิธีเขาผมก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์คนละรุ่นนะครับผมก็เลยนะครับมาบอกนะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับผม ต้องทำยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกรุ่นหรือเปล่านะครับ แต่รุ่นผมนะครับเนี่ยกดมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กดออกมานะครับในลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเขาก็ให้ทำการนะครับผม เข้าไป ใน การตั้งค่านะครับผม นี่นะครับตัวนี้นะครับผมเข้ามาเสร็จแล้วนะครับผมก็กดไปเลยประมาณนี้ กดคำว่าค้นหานะครับให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม ของบางคนนะครับจะเป็นเวลานะครับผมแล้วก็นะครับอีกส่วนหนึ่งนะ จะเป็นทั่วไปนะครับ แต่ของผมนะครับเป็นเวลานะครับผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับผม เวลาก็เลื่อนมานะครับผม แล้วก็เวลาและวันที่นะครับ เวลาและวันที่นะครับ ของผมนะฮะมันจะขึ้นเป็น ตั้งค่าโดยอัตโนมัตินะครับ นะเดี๋ยวผมจะวงให้ดู นี่นะครับตั้งค่าโดยอัตโนมัติไอ้ปุ่มฟ้าๆเนี่ยนะครับผม นะให้กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตั้ง ตรงคำว่าตั้งวันที่นะครับให้กดเข้าไปนะครับ บางคนนะครับพศตรงนี้นะครับอาจจะเป็นปีพศของประเทศไทยนะครับ เข้ามานะครับกดเลื่อนวันก่อนนะครับเป็นวันที่30เดือนตุลาคมนะครับพศจะเลื่อนไม่เลื่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะกดเป็น21แล้วกันกดตกลงนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่หน้าเกมเลย พอเข้ามาที่หน้าเกมนะครับมันจะปลดล็อกแบบนี้เลยนะครับเราก็นะครับสามารถที่จะเลือกนะครับที่จะดูสกินปืนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับกดเข้ามานะครับในวันนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกแค่นะครับ2ปืนนะครับจริงๆมันเหลือว่างอีก4ที่นะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูปืน AK กันเลย นี่นะครับจริงๆผมเข้ามาดูไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ตลอดไปมันก็จะประมาณนี้นะ ผมก็จะเปิดเสียงให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ค่าสถานะปืนนะครับ ก็คือมันช่วยอะไรบ้างนั่นแหละนะครับ มันก็จะบวก damage นะครับ1นะครับผม แล้วก็บวกอัตราการยิงนะครับ2แต่ว่านะครับลบความเร็วเคลื่อนที่1นะครับ นะมัน อัปเกรด เพื่อรับ8สิทธิพิเศษนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับ ก็คือนะครับถ้าเราเป็นเลเวล1นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเลเวล7นะมัน จะมาแบบเต็มรูปแบบนะครับนี่เลเวล6อันนี้ผมจะไปรีวิวตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเลเวล1นะครับก็ได้อยู่นะ มาทางด้านของเวล2กันบ้างก็ประมาณนี้เลย เวล3นะตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็น model ใหม่นะ นี่นะอันนี้มันจะเป็นแบบ จะแสดงแบบแถบสังหารนะครับ มันแปลกนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับมันก็จะเป็นAK ใช่ไหม แต่พอตรงแถบสังหารตรงนี้แสดงสภาพอาวุธสังหาร มันจะเป็นM4 หรือ M4A1 นะครับ โอเคมาดูอันที่4กันบ้างเลยนะครับเอฟเฟกต์ปะทะนะครับก็คือเวลากดยิงใช่ไหมครับปกตินะครับมันก็จะเป็นสีส้มๆนะครับแต่อันนี้นะครับผมมันจะเป็นสีฟ้านะครับผม มาดูในส่วนของอันที่5นะครับผมเอฟเฟกต์ยิงนะครับตรงปลายกระบอกปืนนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมคนที่ เสียชีวิตไปนะครับหรือเราฆ่าได้นั่นแหละก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับอันที่6ก็จะเป็น โมเดลใหม่แล้วก็ปลดล็อก ability นะครับผม very good เลย สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงกับไอวอลตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะวงให้ดู นี่ นะครับทุกคน ตั้งแต่เวล6ขึ้นมานะครับ มาดูเวล7กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นท่านะครับพิเศษเลยนะครับผม ว้าว เป็นแอนิเมชันด้วยนะฮะ นี่นะครับเอฟเฟกต์ปะทะเอฟเฟกต์ยิงเอฟเฟกต์สังหาร ท่าพิเศษนะครับ แถบสังหารนะครับผม อัปเกรดสถานะแล้วก็ปลดล็อก ability นะครับ ต่อมานะครับผม ก็อยู่ในด้านของ UMP นะครับขออภัยครับผม UMP นะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ สำหรับรายละเอียดนะครับมีถึงเลเวล4ที่จริงแล้วผมยังไม่ได้เข้ามาดู UMP นะ ไอเทมนี้นะครับจะเข้ามาในไม่ช้านะประมาณ เดือนตุลานะครับไม่แน่ใจนะครับว่าวันไหนนะ เวล1ก็เป็นโมเดลใหม่เฉยๆนะครับอย่างสังเกตตรง skin นะครับตรงนี้นะฮะ ลืมบอกนะครับ มันจะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะบวก damage นะครับ แล้วก็บวกความเร็ว reload 1 damage 1แล้วก็ลบแม่นยำ1 1นะครับ ซึ่งนะครับ skin นี้มาก็ไม่ค่อยเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไว้เพื่อความสวยงามแล้วกันนะครับ ก็สวยๆนะครับผมของเวล1นะครับ ก็แค่ modern ธรรมดากระจอกกระจอกเลเวล2นี้ก็จะเป็นมีลายตรง modern ตรงประมาณกระบอกปืนนะครับผมแล้วก็อัปเกรดสถานะนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ประมาณเลเวลที่3นะครับ ก็เพิ่มไอ้ตรงสีเขียวเนี่ยสังเกตได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเพิ่มตรงปลายปืนนะครับผมแล้วก็แถบชื่อเหมือนกันแถบชื่อมันจะเป็นแบบ M4 ทุกอย่างเลย อัปเกรดสถานะนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะอัพมาหมดเลยนะครับผม นี่นะสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะนะครับ ใครที่ชอบนะครับผมก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่านานๆทีนะครับ จะมีคลิปที่เป็นสาระนะครับผม อย่าลืมนะครับผมไลค์แชร์ติดตามกระดิ่งนะครับผม โอเคครับ แล้วคลิปหน้านะครับ มาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ